โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับที่เข้ามารับฟังช่อง Red KP นะครับในวันนี้ นะครับในคลิปนี้นะครับก็จะนำเสนอนะครับสำหรับพรบ ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งพรบตัวนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหานะครับในการ ออกสอบนะครับใน ภาคกนะครับสอบกพภาคกแล้วก็ ภาคขนะครับในบางตำแหน่งนะครับ ซึ่งนะครับก็ มีความ ในพรบตัวนี้นะครับก็จะมีความยากนะครับในการ จำค่อนข้าง เยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลุยกันเลยนะครับสำหรับพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของภาพรวมนะครับ ก่อนที่เราจะไปอ่านรายละเอียดนะครับภาพรวมก็คือมีทั้งหมดนะครับสิบห้ามาตราก็คือ มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะแต่ก็มีเนื้อหานะครับที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ สำหรับพรบตัวนี้นะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สิบห้า มาตรานะครับ ซึ่งนะครับ ได้บัญญัตินะครับขึ้นโดยคำแนะนำและยินยอมของ รัฐสภานะครับถ้าเป็นรัฐสภาก็ แสดงว่านะครับเป็นรัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งนั่นเองนะครับไม่ได้มาจาก การ รัฐประหารนะครับ ซึ่งพรบตัวนี้นะครับก็มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด นะครับปี สองห้าสามเก้า นะครับ แล้วก็นะครับใช้บังคับนะครับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ บังคับใช้นะครับก็คือวันถัดจากวันประกาศนะครับประกาศวันที่ สิบสี่ นะครับแสดงว่า บังคับใช้วันที่ สิบห้า นะครับเดือน สิบเอ็ด ปี สองห้าสามเก้า นะครับ ซึ่งผู้รับสนองพระบรมราชโองการนะครับก็คือนายบรรหารศิลปอาชานะครับซึ่ง ในขณะนั้นก็คือนายกรัฐมนตรีนะครับคนที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในหน้านี้นะครับสิ่งที่ เราควรจะจำภาพรวมนะครับ หนึ่งก็คือมีทั้งหมดกี่มาตรานะครับแล้วก็ วันบังคับใช้นี่ก็อาจจะไม่ต้องจำก็ได้นะครับ ทั้งหมดกี่มาตรานะครับสิบห้านะครับแล้วก็ พรบตัวนี้นะครับตราขึ้นโดยคำแนะนำและยินยอมจากใครนะครับ ซึ่งนะครับในที่นี้ก็คือจาก รัฐสภานั่นเองนะครับ ก็ในหน้านี้จำอยู่สองจุดแล้วกันนะครับสิบห้ามาตรากับ รัฐสภานะครับ โอเคต่อมานะครับก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหานะครับเรามาดู เหตุผลนะครับเหตุผลในการประกาศใช้พรบตัวนี้นะครับ ก็คือเขาจะเขียนเกี่ยวกับ สาเหตุขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับพรบตัวนี้จะเขียนเหตุผลขึ้นมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปสรุป รวบยอด ในส่วนสุดท้ายนะครับ ซึ่งเหตุผลก็คือการที่นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับดำเนินกิจการต่างๆของหน่วยงานของรัฐนะครับหาได้เป็นเพื่อประโยชน์อันเป็นการเฉพาะตัวไม่นะ จะเห็นว่านะครับคำศัพท์ก็ค่อนข้างจะแปลยากนิดนึงนะครับ แปลง่ายก็คือเจ้าหน้าที่นะครับทำงานโดยที่ไม่ได้หวังประโยชน์นั่นเองนะครับแล้ว การปล่อยให้ความรับผิดนะครับทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ในกรณีที่นะครับ ปฏิบัติงานในหน้าที่และเกิดความเสียหายแก่เอกชนนะครับ ในวรรคที่สองนะครับจะเน้นไปที่ ถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำให้เกิดความเสียหายแก่เอกชนนะครับ จะต้องเป็นไปตามหลักกฎหมายเอกชนนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับจึงเป็นการไม่เหมาะสมนะ อันนี้เราสามารถสรุปได้ว่านะครับ สาเหตุนะครับที่เราตาพรบนี้ขึ้นมานะครับหนึ่งก็คือ การที่นะครับเจ้าหน้าที่จะไปรับผิดนะครับโดยใช้กฎหมายเอกชน ก็จะเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานโดยที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์นะครับ แต่ถ้ามันไปเกิดความเสียหายเนี่ย ในยุคนั้นนะครับก็จะต้องใช้กฎหมายเอกชนนะครับซึ่งมองว่ามันไม่เหมาะสมนะครับ ซึ่งเป็นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ คราวนี้จึงนะครับก่อให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องรับผิดนะครับในการกระทำต่างๆเป็นการเฉพาะตัวเสมอไป นะครับก็คือว่าต้องไปเอาผิดเจ้าหน้าที่คนนั้น เสมอไปนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เมื่อการที่นะครับทำไปนะครับทำให้หน่วยงานของ รัฐนะครับต้องรับผิด ต่อบุคคลภายนอกเพียงใดก็จะมีการ ฟ้องไล่เบี้ยนะครับเอาจากเจ้าหน้าที่เต็มจำนวน ก็คือพนักงานของรัฐเนี่ยครับก็จะโดน จัดเต็มนะครับถ้ากรณีไปทำผิดนะครับ ทั้งที่นะครับบางกรณีเกิดขึ้นโดยความไม่ตั้งใจหรือ ความผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ต่อมานะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีการนำหลักเรื่อง ลูกหนี้รวมร่วมนะครับลูกหนี้ร่วมในระบบ กฎหมายแพ่งนะครับมาใช้บังคับ ให้เจ้าหน้าที่ต้องร่วมรับผิดในการกระทำของเจ้าหน้าที่ผู้อื่นด้วยนะ และนะซึ่งนะครับระบบนั้นนะครับมุ่งหมายแต่จะได้เงินครบนะครับโดยไม่คำนึงถึงความเป็นธรรม ที่มีต่อแต่ละคนนะ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ มันจะมีการรับผิดร่วมกันนะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่บางคนก็อาจจะไม่ได้กระทำก็ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ กรณีนะครับเป็นการก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมแก่เจ้าหน้าที่และยังเป็นการบั่นทอน ขวัญกำลังใจนะเป็นการบั่นทอนกำลังขวัญนะครับในการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย จนบางครั้งนะครับจะกลายเป็นปัญหาในการบริหารเพราะเจ้าหน้าที่ไม่กล้าตัดสินใจ ดำเนินงานเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่านะครับเพราะว่ามีความเกรงความรับผิดชอบที่จะเกิดแก่ตน อันหนึ่งการให้คุณให้โทษนะครับแก่เจ้าหน้าที่เนี่ยเพื่อควบคุมการทำงานของเจ้าหน้าที่ยังมีวิธีการครับ ในการบริหารงานบุคคลและดำเนินการทางวินัยกำกับดูแลอีกส่วนหนึ่ง ในส่วนนี้นะครับเขาจะอธิบายว่า เจ้าหน้าที่นะครับก็จะในในยุคนั้นครับก็จะ เสียขวัญและกำลังใจนะครับไม่มี ไม่กล้าตัดสินใจในการทำงานเพราะว่ากลัวว่า จะถูกลงโทษ ไปที่ตนเองเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการเขียนอธิบายเพิ่มเติมว่า ในการบริหารเนี่ยก็จะมีการใช้ โทษทางวินัยอะไรพวกนี้มากำกับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เขาก็อธิบายเพิ่มเติมว่านะครับเป็นหลักประกันนะครับอันเป็นหลักประกันมิให้เจ้าหน้าที่ ทำการใดๆโดยไม่รอบคอบอยู่แล้วนะก็คือเกี่ยวกับ หลักการลงโทษทางวินัยอยู่แล้วนะครับดังนั้นนะครับจึงสมควร กำหนดให้เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดทางละเมิดครับในการปฏิบัติงานในหน้าที่ เฉพาะนะครับเมื่อเป็นการ จงใจกระทำเพื่อการเฉพาะตัวนะครับหรือจงใจให้เกิดความเสียหายหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ และให้แบ่งแยกความรับผิดของแต่ละคนมิให้นำหลักลูกหนี้ร่วมมาใช้บังคับนะครับ ก็คือเหตุผลนะครับในการประกาศใช้พรบตัวนี้นะครับ ก็ไม่ก็จะต้องแยกความรับผิดของแต่ละคนนะครับไม่ต้องเหมารวมนะครับเพราะบางคนทำผิดบางคนทำ ไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยแต่โดนลงโทษพร้อมกันนะครับอันนี้ก็ จึงตาพรบนี้ขึ้นมาให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งนี้นะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและ เพิ่มพูนประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของรัฐนะครับจึงจำเป็นต้องตาพรบตัวนี้นะ ก็เห็นได้ว่าเหตุผลเนี่ยค่อนข้างจะ ยาวนะครับในการที่จะ มาออกพรบตัวนี้เนี่ยนะครับเพราะว่า ในส่วนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆก็อาจจะจำในส่วนนี้ก็ได้นะครับ การตาพรบตัวนี้นะครับมันจะต้องเกิดความเป็นธรรมนะครับแล้วก็มีการ เพิ่มพูนประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับในอดีตนะครับ ก็คือในช่วงก่อนปีสามเก้าก็คือ เจ้าที่เนี่ยจะต้องถูกลงโทษนะครับตามกฎหมายอื่นนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับ เพื่อเป็นการควบคุมให้ดูชัดเจนก็ ตาพรบตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่า เจ้าหน้าที่นะครับควรโดนลงโทษอย่างไรในกรณีที่ ทำความผิดนั่นเองนะครับ เอาละเรามาเริ่มนะครับเมื่อกี้คือเหตุผลนะครับในการตราพรบตัวนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูนิยามนะครับจะเริ่มที่มาตราที่สี่นะครับ คำแรกนะครับก็คือคำว่าเจ้าหน้าที่นะเมื่อกี้ที่พูดไปนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ย ในพรบตัวนี้หมายความว่าอย่างไร นะ ก็คือนะครับ หมายความว่าอะไรบ้างนะครับก็คือ หนึ่งข้าราชการนะครับสองพนักงาน สามลูกจ้างนะครับ ลูกจ้างก็นับด้วยนะครับลูกจ้างสี่นะครับ ผู้ปฏิบัติงานประเภทอื่น ห้านะครับก็คือ เป็นกรรมการนะครับที่มาจากการแต่งตั้ง นะ ประมาณนี้นะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็จะ มีความหมายอยู่ห้าความหมายนะในพรบตัวนี้หนึ่ง ข้าราชการนะอันนี้ เพื่อนๆก็ ไม่ยากนะครับหนึ่งข้าราชการแน่นอน สองพนักงานนะครับ สามอ่ะเน้นหน่อยนะครับก็คือลูกจ้าง สี่ผู้ปฏิบัติงานประเภทอื่นนะ แล้วก็ห้าก็คือ การแต่งตั้งในฐานะกรรมการนะครับหรือฐานะอื่นๆที่มาจากการแต่งตั้งนั่นเองนะครับ อันนี้คือความหมายนะครับของคำว่าเจ้าหน้าที่นะครับ ต่อมานะครับความหมายของคำว่า หน่วยงานของรัฐนะ หนึ่งนะครับกระทรวงทบวงกรมนะอันนี้อันนี้ง่ายนะครับอันนี้ เพื่อนๆจำได้อยู่แล้วนะครับต่อมาก็คือ ส่วนราชการนะครับที่เรียกชื่ออย่างอื่น นะ และมีฐานะเป็นกรมนะครับก็อาจจะเป็นพวกสำนักงานต่างๆนะครับพวกนั้นแต่ว่ามีฐานะเป็นกรมประมาณนี้นะครับ สามนะครับเป็นราชการ ส่วนภูมิภาค แล้วก็ราชการส่วนท้องถิ่นนะ สี่ก็คือรัฐวิสาหกิจนะครับที่ตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติหรือ พระราชกำหนดนะครับพรดนะครับ ต้องขออภัยครับก็คือ รัฐวิสาหกิจนะครับจะต้อง อที่ตั้งขึ้นนะครับโดยพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกานะครับพรดนะครับ แล้วก็หน่วยงานอื่นของรัฐนะครับที่มีพระราชกฤษฎีกาครับกำหนดให้เป็น หน่วยงานของรัฐ นะตามพรบตัวนี้ อันนี้นะครับในส่วนแรกเนี่ยก็จะจำง่ายหน่อยนะครับก็คือกระทรวงทบวงกรมโอเค ต่อมาก็เป็น ส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมอันนี้ก็โอเคนะครับสาม ส่วนภูมิภาคท้องถิ่นนะครับแล้วก็รัฐวิสาหกิจอันนี้ เพื่อนๆต้องจำขึ้นมานะครับ จะต้อง มีความหมายร่วมอยู่ในคำว่าหน่วยงานของรัฐนะครับคือ รัฐวิสาหกิจที่ตั้งขึ้นนะครับโดยพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกานะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ในมาตราที่ห้านะครับ ก็ได้กล่าวว่านะครับ หน่วยงานของรัฐนะครับ ต้องรับผิด ต่อผู้เสียหายนะ ในผลแห่งละเมิดนะ ที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทำนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่นะ ในกรณีในกรณีนี้นะครับ ผู้เสียหายอาจฟ้อง หน่วยงานของรัฐดังกล่าวได้โดยตรง แต่จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะครับ ก็จะเห็นว่านะครับในวรรคที่หนึ่ง นะเราลอง สรุปมาพูดเป็นภาษาปกตินะครับ ก็คือ หน่วยงานของรัฐนะครับ ต้องรับจบนะครับ ในกรณีที่ เจ้าที่ไปทำงานนะครับ แล้วเกิดความเสียหายนะ พอเกิดความเสียหายนะครับ ผู้ที่ได้รับความเสียหายก็ ต้องฟ้องไปที่หน่วยงานนะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับก็คือหน่วยงานของรัฐนะครับ จะต้องรับผิดชอบ จะต้องรับผิดนะครับ จากการที่เจ้าหน้าที่ ไปปฏิบัติงานแล้วทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งผู้เสียหายนะครับจะต้อง ฟ้องไปที่หน่วยงานได้โดยตรงนะครับ แต่จะฟ้องเจ้าหน้าที่ไม่ได้นะครับ ในวรรคต่อมานะครับ ในวรรคที่สอง ถ้าการละเมิดนะครับ เกิดจากเจ้าหน้าที่ซึ่ง ไม่ได้สังกัดหน่วยงานของรัฐนะครับ ก็ให้ถือว่านะครับ กระทรวงการคลังเป็นหน่วยงานของรัฐที่ต้องรับผิดตามวรรคหนึ่งนะ หน้านี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า ถ้านะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้สังกัดหน่วยงานของรัฐแห่งใดนะครับ ก็จะถือว่านะครับกระทรวงการคลังต้องเป็นผู้รับจบนั่นเองนะครับ นะก็ไม่ไม่คิดอะไรไม่ออกก็โยนไปที่กระทรวงการคลังครับ เพราะว่ามันจะต้อง ถูกปรับถูกอะไรนะครับ ต้องใช้เงินนะครับ อันนี้เราก็ลองจำ ใช้ลอจิกจำง่ายๆนะครับ ใครเป็นผู้จ่ายเงินก็ นั่นแหละครับ ไปเบิกที่กระทรวงการคลังนะครับ กรณีทำผิดนะ โอเค หน้านี้นะครับก็ จำไม่ยากนะครับจำไม่ยากนะครับ ก็คือหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดนะครับ เน้นย้ำนะครับ จะฟ้องที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้นะครับ ในกรณีที่ไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ ต่อมานะครับ ในมาตราที่หกนะครับ ถ้าการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่มิใช่นะครับ การกระทำในการปฏิบัติ หน้าที่ เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดในการนั้นเป็นการเฉพาะนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผู้เสียหายอาจฟ้องเจ้าหน้าที่ได้โดยตรง แต่จะฟ้องหน่วยงานของรัฐไม่ได้ ในมาตราที่หกหมายความว่าอย่างไรนะครับ เมื่อกี้นะครับ มาตราที่ห้ายังบอกอยู่เลยว่า ต้องฟ้องที่หน่วยงานรัฐเท่านั้นนะครับ ส่วนมาตราที่หกเนี่ยนะครับ เขียนขึ้นมาเพื่อ ที่จะชี้แจงว่า ถ้าไม่ใช่ในเวลาปฏิบัติงานนะครับ เช่น เลิกงานสี่โมงนะครับ ห้าโมงนะครับ เจ้าที่ไปขับรถชนนะประมาณนี้นะครับ ไปขับรถชนชาวบ้านนะก็ถือว่า เจ้าที่คนนั้นต้อง รับผิดนะครับด้วยตัวเองนะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองจินตนาการดูง่ายๆนะครับพอพอเลิกงานแล้วแล้วไปเกิดความผิดเนี่ย เจ้าที่คนนั้นต้องถูกดำเนินการโดยตรงนะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นในการปฏิบัติหน้าที่ สมมุติเวลาระหว่างแปดโมงนะครับถึงสี่โมงเนี่ย อันนั้นนะครับจะต้องไปฟ้องหน่วยงานของรัฐนั่นเองนะครับอันนี้ต่างกันประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับ เมื่อกี้ทำความเข้าใจนะครับในมาตราที่ห้ากับมาตราที่หกนะครับก็คือการ แจ้ง แจ้งที่จะเอาผิดนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานของรัฐนะ เมื่อเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็มาต่อที่มาตราที่เจ็ดนะครับ ในคดีที่นะครับผู้เสียหายนะครับฟ้องหน่วยงานของรัฐ ถ้าหน่วยงานของรัฐเห็นว่านะครับเป็นเรื่องที่ เจ้าหน้าที่ต้องรับผิดนะครับหรือต้องร่วมรับผิด หรือในคดีที่ ผู้เสียหายนะครับฟ้องเจ้าหน้าที่ ถ้าเจ้าหน้าที่เห็นว่านะครับเป็นเรื่องที่หน่วยงานของรัฐต้องรับผิดหรือต้องร่วมรับผิด หน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ดังกล่าวนะครับมีสิทธิ์ขอให้ศาล ที่พิจารณาคดีนั้นอยู่นะครับเรียกเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานของรัฐแล้วแต่กรณี เข้ามาเป็นคู่ความในคดีนะ ก็คือว่านะครับ เราไม่อยากซวยคนเดียวประมาณนี้นะครับ สมมุติกรณีแรก หน่วยงานของรัฐถูกฟ้องถูกไหมครับ แต่หน่วยงานของรัฐก็เห็นว่า เจ้าเจ้าหน้าที่คนนี้ก็ต้องร่วมรับผิดด้วย ก็จะต้องขอให้ศาลนะครับเรียกเจ้าหน้าที่คนนั้น เข้ามาเป็นคู่ความในคดีนะครับก็คือ มันก็จะ ลิงก์ก็จะลิงก์กันนะครับ ก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่คนนั้นมาประมาณนี้นะครับหรือว่า ถ้านะครับเจ้าที่ถูกฟ้องแต่เจ้าที่ก็มองว่า หน่วยงานของรัฐนะครับก็มีส่วนเกี่ยวข้องประมาณนี้นะครับก็สามารถ เรียกเข้ามาเป็นคู่ความในคดีนะครับก็ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับมาตราที่เจ็ดนี่จะไม่มีการทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ เกิดความเสียหายสามารถเรียกเข้ามาช่วยกันได้นะครับใน ให้ให้มาเป็นคู่ความในคดีนั่นเองนะครับ นะ คราวนี้นะครับ ถ้าศาลพิพากษายกฟ้องเนี่ยเพราะเหตุที่ หน่วยงานของรัฐนะครับหรือเจ้าหน้าที่ที่ถูกฟ้อง มิใช่นะครับผู้ต้องรับผิด ก็ให้ขยายอายุความนะครับ อายุความฟ้องร้องผู้ที่ต้องรับผิดนะครับ ซึ่งไม่ได้ถูกเรียกเข้ามาในคดี ขยายออกไปนะครับถึงหกเดือนนะครับนับแต่วันที่คำพิพากษานั้นถึงที่สุด ในวรรคนี้นะครับ สรุปได้ว่านะครับ ถ้า การที่เข้ามา ในศาลนะครับมาชี้แจงแล้วมองแล้วว่า ไม่มีความผิดนะครับ ศาลก็สามารถที่จะ ขยายอายุความออกไปนะครับอีกหกเดือนนะครับเพื่อที่อะไรอีกหกเดือนก็คือเพื่อ ไปเรียกนะครับคนที่ยังไม่ถูกเรียกเนี่ยเข้ามานะมันก็เลยล่าช้านะครับประมาณนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ถูกเรียกนะครับก็เรียกเข้ามาสอบเพิ่มเติมนะครับ อันนั้นก็คือจะต้องขยายไปถึงหกเดือนนะอันนี้ เนี่ยเราพอเราเห็นเลขหกนะครับเราอาจจะโน้ตไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราเก็งไว้เลยว่า มีสิทธิ์นะครับมีโอกาสออกข้อสอบนะครับกรณีเราเจอตัวเลข ที่มันง่ายๆแบบนี้นะครับ เราอาจจะถูกถามได้นะครับว่า ในกรณีที่ศาลพิพากษายกฟ้องนะครับหน่วยงานรัฐหรือเจ้าหน้าที่นะครับ จะต้องนะครับขยายอายุความฟ้องร้อง ต่อผู้ที่ไม่ได้ถูกเรียกเข้ามา ออกไป เป็นจำนวน เท่าไหร่นี่ประมาณนี้นะครับ ขยายอายุความไปเท่าใดนะครับ หนึ่ง สามเดือนนะครับสอง หกเดือน สาม สิบสองเดือน สี่ ยี่สิบสี่เดือนประมาณนี้นะครับ จำไว้เลยว่าขยายอายุความสำหรับกรณีนี้ก็คือ ขยายได้หกเดือนนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับ กรณี ของมาตราที่แปดนะครับก็จะเป็นกรณีที่นะครับหน่วยงานของรัฐต้อง รับผิดนะครับใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหาย เพื่อการละเมิดของเจ้าที่นะครับ ให้หน่วยงานของรัฐนะมีสิทธิ์นะครับเรียกให้เจ้าหน้าที่ ผู้ทำละเมิดชดใช้ ค่าสินไหมทดแทนดังกล่าวแก่หน่วยงานของรัฐได้ นะ ถ้าเจ้าหน้าที่นะครับได้กระทำการนั้นไปด้วยความจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ ก็คือในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ เกิดทำความเสียหายแก่ผู้ แก่บุคคลคนหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าในเวลาราชการนะครับจะต้องไปฟ้องที่หน่วยงานของรัฐนะครับ ดังนั้นหน่วยงานของรัฐถ้ากรณีที่เกิด จะต้องมีค่าสินไหมทดแทนแล้วนะครับ หน่วยงานของรัฐก็สามารถกลับมาเล่นเจ้าหน้าที่คนนี้ได้นะครับนี่เอาง่ายๆเลยนะครับแปลง่ายๆแล้วก็เรียกมาเลยครับเจ้าหน้าที่คนนี้คุณจะต้อง ชดใช้ค่าสินไหมแก่หน่วยงานของรัฐ ด้วยประมาณนี้นะครับเพราะว่ารัฐจ่ายไปที่ผู้เสียหายแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็กลับมาเล่นเจ้าหน้าที่คนนี้ต่อประมาณนี้นะฮะเหมือนกลับมาเล่นรุ่นน้องตัวเองนะครับ อันนี้อันนี้ให้จินตนาการนะครับ ประมาณนี้นะครับพูดให้เกิดจินตนาการง่ายๆเราจะได้จำเป็น ลอจิกง่ายๆนะครับ เมื่อคุณไปทำความเสียหายแก่คนอื่นหัวหน้าต้องรับผิดชอบประมาณนี้หัวหน้าก็คือหน่วยงานของรัฐ เมื่อหน่วยงานของรัฐจ่ายเงินไปแล้วนะครับก็กลับมาเล่นรุ่นน้องตัวเองนี่ประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับสิทธินะครับสิทธินะครับ สิทธิที่จะเรียกให้ ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามวรรคหนึ่งก็คือเมื่อกี้นะครับจะ มีได้เพียงใดก็ให้คำนึงถึงระดับความร้ายแรงแห่งการกระทำนะครับและ ความเป็นธรรมในแต่ละกรณีนะครับ โดยนะครับโดยไม่ต้องให้ใช้เต็มจำนวนของความเสียหายก็ได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับกรณีที่ การชดใช้นะครับก็คำนึงถึงสองอย่างนะครับย้ำอีกทีนะครับ คำนึงถึงสองอย่างหนึ่งก็คือ ระดับความร้ายแรงนะครับสองความเป็นธรรมนะครับ ซึ่งสองอย่างนี้นะครับจะส่งผลให้ส่งผลให้อะไร ส่งผลให้นะครับ ไม่ต้องใช้เต็มจำนวนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับถ้าการละเมิดนะครับเกิดจากความผิดหรือความบกพร่องของหน่วยงานของรัฐนะครับหรือระบบ การดำเนินงานส่วนรวมนะครับก็ให้หัก ส่วนแห่งความรับผิดดังกล่าวออกด้วยนะครับ ก็คือมันจะไม่ตกไปเต็มๆครับก็หน่วยงานของรัฐก็ต้องแบ่งไปด้วยประมาณนี้นะครับ ในวรรคสุดท้ายนะครับในกรณีที่การละเมิดนะครับเกิดจากเจ้าหน้าที่หลายคนนะครับ มิให้นำหลักเรื่องลูกหนี้ร่วมนะครับมาใช้บังคับ และเจ้าหน้าที่แต่ละคนต้องรับผิดใช้ ค่าสินไหมทดแทนเฉพาะส่วนของตนเท่านั้นนะ ในวรรคสุดท้ายนี้นะครับก็คือสรุปได้ว่า เจ้าหน้าที่นะครับถ้าทำความผิดหลายคน ก็จะต้อง แยก เป็นกรณีกรณีนะครับว่า คนไหนทำผิดเยอะคนไหนทำผิดน้อยประมาณนี้นะครับ ก็แยกกันไปนะครับก็รับผิดแยกกันไป อ่าโอเคนะครับสำหรับ อ่าพรบนะครับ สำหรับอ่าพรบความรับผิดนะครับทางละเมิดของเจ้าที่นะครับสองห้าสามเก้าก็ใน อี พี แรกนะครับก็ขอ จบไว้ที่มาตราที่แปดนะครับเพราะว่ามันก็จะถึงครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะยาวเกินไปนะครับ ก็เน้นย้ำนะครับสำหรับ อี พี แรกก็เราจะต้องเข้าใจภาพรวมนะครับของ มาตราทั้งหมดก่อนมีทั้งหมดสิบห้ามาตรานะครับ โดยคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภานะครับแล้วก็เหตุผลนะครับต่างๆรวมไปถึงนะครับนิยาม นะครับในการอ่านพรบจะต้อง เข้าใจนิยามนะครับในกรณีนี้ก็มีแค่สองอย่างคือคำว่าเจ้าหน้าที่นะครับกับคำว่า หน่วยงานของรัฐนะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว ก็จะมาอัปเดตนะครับใน อี พี ถัดไปนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยาก ดูเนื้อหาเต็มๆนะครับของพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ สามารถที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับทบทวนได้นะครับในกรณีที่จะเข้าไปสอบ กพนะครับโดยหลักๆก็คือภาคกนะครับหรือว่าสอบท้องถิ่นนะครับสอบ หน่วยงานต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับภาคสังคมประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ